สวัสดีค่ะอยู่กับแม่หมวยอีกแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นวันหยุดของแม่หมวยอีกแล้วค่ะทุกคนนัดกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
วัน
บอกว่าป๊าป๊าพาแม่กับน้องจิ๋วไปไหว้พระขอพรหน่อยค่ะซันเดย์กับพี่เจไม่มาด้วยนะเขาบอกว่าไปกันเลยไม่ต้องปลุกโอเคค่ะวันนี้ก็เดินทางกันแค่สองคนนะคะต้องบอกเลยนะคะปีนี้แม่หมวยกลับมาทำงานประจำไม่ค่อยได้ไปวัดไม่ค่อยได้ทำบุญเลยนะคะเพื่อนๆคงจะเห็นในโซเชียลนะไม่ค่อยได้ลงรูปทำบุญเลยค่ะแต่ปีที่แล้วก็คือไปทำบุญทุกเดือนเลยค่ะไปทำบุญเกือบทุกวันพระเลยค่ะหลังจากนั้นก็โทรไปเล่นกับยาลุนนะคะยาลุนก็คือดีใจได้หลานอีกแล้วจ้าวาบอีกทีก็มาถึงวัดแล้วนะคะวันนี้จะมากราบสักการะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะเราอาศัยอยู่ระยองนะคะก็เหมือนเรามากราบขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ประจำจังหวัดนะคะจากนั้นก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปไหว้ขอพรหลวงปู่นะคะอยากบูชาพระเครื่องกันเลยทีเดียวจ้าหลังจากนั้นก็มาจุดธูปไหว้พระขอพรนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะพรให้ในครรภ์ของลูกแข็งแรงบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองลูกหลานและครอบครัวด้วยสาธุสาธุสาธุเคยบอกกับป๊าป๊าไว้นะคะว่าหนึ่งปีต้องได้มากราบหลวงปู่หนึ่งครั้งนะจ๊ะหากชาติหน้าได้มาเกิดเป็นคนอีกครั้งก็ขอเกิดในบวรพระพุทธศาสนานะคะสะสมกรรมดีละเว้นกรรมชั่วนะจ๊ะดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองค่ะบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้แผ่ไปถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะญาติสนิทมิตรสหายเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรเกณฑ์ชะตานะคะบอกเลยนะคะว่ามาวัดรอบนี้รู้สึกว่าการก่อสร้างเพิ่มขึ้นวัดใหญ่มากขึ้นเลยค่ะแม้จะในวันปกติวันธรรมดาคนก็มากราบไหว้อย่างไม่ขาดสายเลยนะคะด้วยแรงศรัทธาศรัทธาบารมีเกิดจ้าดีใจที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้สร้างกรรมดีได้ทำบุญนะคะหลังจากนั้นแม่หมวยกับป๊าป๊าก็มาเติมน้ำมันตะเกียงนะคะให้ธรรมะให้แสงเทียนนำทางชีวิตค่ะทุกครั้งที่ได้มาวัดทุกครั้งที่ได้ทำบุญนะคะเหมือนร่างกายของเรารู้สึกมีพลังขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทำบุญทีไรก็สบายใจทุกทีนั่นแหละค่ะทุกคนหลังจากนั้นก็มากราบสรีระสังขารหลวงปู่ทิมนะคะหมวยก็บูชาพานพุ่มมาถวายแด่หลวงปู่นะคะใบหน้าหลวงปู่ก็คือเปี่ยมไปด้วยเมตตารอยยิ้มให้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยค่ะส่วนป๊าป๊าขอเสี่ยงเซียมซีนะคะป๊าเสี่ยงเซียมซีได้ใบที่ยี่สิบสองออกมาก็คือค่อนข้างดีนะปกติเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงสักเท่าไหร่จ้ะหลังจากนั้นก็มาเป็นสะพานบุญให้พี่แดงกับพี่ฟ้านะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะเงินมาทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดหลังจากนั้นป๊าป๊าก็ไปสอยลอตเตอรี่มาสองใบจากนั้นแม่หมวยก็เดินทางไปที่เจดีย์ที่สร้างใหม่นะคะบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเขายังสร้างไม่เสร็จเลยเธอ
น้อง ค่ะ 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 ไม่ ค่ะ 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 หลัง หลัง ค่ะ ขอ บุตร ขอบ เชิญ ครั้ง ความ ขอ ค เจ้า กะ ค่ะ สัต คะ ทุก ค่ะ ค่ะ คะ ค่ะ หลัง กราบ คะ ค่ะ ปะ ผล ปะ คะ ปะ ค่ะ หลังค่ะ คะ
ไหน เอาไปมุนมนบ่ามันเอามานี่เช็ดออกที่น่ะ ไม่คือ
สวยงามมากเลยค่ะทุกคนแค่มองแค่ด้านหลังมีองค์พญานาคอยู่ข้างในด้วยค่ะทุกคนป้าปาไม่ยอมพาเข้าไปนะคะ บอกว่าเขาสร้างเสร็จก่อนค่อยมาค่ะหลังจากนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อยบุญเสร็จเรียบร้อยฝนตกชุ่มฉ่ำหลวงปู่กำลังพรมน้ำมนต์ให้พรค่ะ
เดี๋ยว ค่ะ ทำ เหมือน
ศูนย์อาหารของเขาก็คือใหญ่มากเลยแม่หมวยก็คือได้ผักมาหนึ่งร้อยบาทเลยผักถูกมากๆแม่หมวยก็เก็บภาพบรรยากาศในวันนี้มาฝากนะคะเอาบุญมาฝากทุกคนเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยและครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ คะ